สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับในหน่วยนี้นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องหรือกิจกรรมที่สำคัญที่นักเรียนจะต้องเรียนอยู่สองกิจกรรมด้วยกันก็คือนะครับกิจกรรมที่หนึ่งข้อมูลก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายและประเภทของข้อมูลนะครับต่อไปเป็นกิจกรรมที่สองการรวบรวมข้อมูลนะครับ ข้อมูลจากแหล่งต่างๆที่เราสามารถ ไปเก็บไปค้นหามาได้นะครับ อ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียน ในวิชาวิทยาการคำนวณไปหน้าที่ ยี่สิบหกนะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบหกนะครับก็จะเป็นเหมือนรูปที่ครูเปิดให้ดูต่อไปนี้นะครับเราจะเรียนด้วยกันสองเรื่องนั่นเองข้อมูล การรวบรวมข้อมูลนะครับ อ่าหลังจากนั้น ให้นักเรียนดูในหนังสือหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดเรื่องข้อมูลนะครับข้อมูลเป็นเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของรอบตัวธรรมชาตินะครับบุคคลและสัตว์นะครับ จากตัวอย่างในภาพหน้ายี่สิบเจ็ดเป็นรูปภาพที่ไหนครับนักเรียน สวนสัตว์ใช่ไหมครับ สวนสัตว์ ในสวนสัตว์ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยมีช้าง มียีราฟมี สิงโตใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ล้อมรอบตัวนักเรียนเลย นะครับล้อมรอบตัว นะครับ อย่างสิงโตก็จะให้ข้อมูลบอกว่า สิงโตในเนี้ยมีอยู่สามตัวใช่ไหมครับสิงโตเป็นสัตว์ที่ดุร้ายกินเนื้อเป็นอาหารใช่ไหมครับอ่า หรือช้าง ช้างเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มีงวง ยาวแหลมกินผักผลไม้เป็นอาหารใช่ไหมครับ ก็จะให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ รวมถึง ป้ายนะครับบอกสถานที่นะครับว่า ในแต่ละที่ในสวนสัตว์เนี้ยตรงนี้เป็น โซนเกี่ยวกับอะไรเช่นโซนเกี่ยวกับ ที่พักที่ขายอาหาร ที่ที่มีช้างที่ที่มียีราฟอยู่นั่นเองนะครับ อ่าต่อไปนะครับภาพด้านขวามือนะครับร้านขายผักผลไม้นะครับ เรามาดูแม่ค้าคนนี้กันว่า มีอะไรขายบ้างนะครับมี กะหล่ำปีนะครับมี หอมหัวใหญ่นะครับมีมันฝรั่ง แอปเปิ้ล แครอทข้าวโพดใช่ไหมครับ อ่าเรามาดูกันว่าแม่ค้าในร้านแม่ค้าร้านขายผักร้านเนี้ย มีข้อมูลอะไรอยู่บ้าง ก็จะมีข้อมูลตัวเลขครับ เช่นสิ่งของราคายี่สิบบาทมีจำนวนเท่าไรกี่ชิ้นกี่ผลนะครับความสำคัญพวกนี้อยู่ที่ตัวเลข อ่าต่อมาข้อมูลอีกประเภทหนึ่งที่เราค้นพบจากตัวอย่างนี้ ก็คือข้อมูล ตัวอักษรครับหรือตัวหนังสือครับ ซึ่งบอกว่า ร้านขายผักและผลไม้นะครับความสำคัญของตัวหนังสือเหล่านี้อยู่ตรงนี้ นะครับ ฉะนั้นจากตัวอย่างแม่ค้า ตรงนี้ก็ให้ข้อมูลแก่นักเรียนได้ สองอย่าง ก็คือข้อมูล อะไรเอ่ยที่ครูได้บอกไปเมื่อกี้นี้ ข้อมูลตัวอักษรนะครับ เพราะมีความสำคัญอยู่ที่ตัวอักษรคือชื่อร้านนะครับอีกข้อมูลหนึ่งก็คือข้อมูล ตัวเลขนะครับ ซึ่งความสำคัญอยู่ที่ ว่าสิ่งของเนี้ยราคาจำนวนกี่บาทกี่กิโลมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่าให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนของนักเรียนในหน้าถัดไปนะครับคือหน้าที่ ยี่สิบแปดนะครับในหน้าที่ ยี่สิบแปด ของครูเนี่ยอาจจะไม่เหมือนในนักเรียนนะครับจากรูปที่นักเรียนเห็นนะครับแต่เนื้อหาก็จะอยู่จะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ หน้า ยี่สิบแปด นะครับเขาบอกว่าคนแต่ละคนเนี่ยเนี่ยก็มีข้อมูลส่วนตัวบางเรื่องอาจเหมือนกัน เช่นอะไรเอ่ยเช่นอายุใช่ไหมครับอย่างนักเรียนป หนึ่ง ตอนนี้ อายุเท่าไหร่เอ่ย อายุเจ็ดปีใช่ไหมครับอันนี้เหมือนกันเลย นะครับ อ่ะต่อมาบางเรื่องอาจแตกต่างกัน เช่นชื่อนามสกุลที่อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่ง ประกอบด้วยข้อมูลหลายๆประเภทใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวอักษรรูปภาพตัวเลขนั่นเอง เหมือนตัวอย่างด้านข้างนะครับข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยข้อมูลหลายประเภทเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวหนังสือเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับรูปภาพ นะครับซึ่งนำมาให้ได้ข้อมูลส่วนตัวนั่นเองนะครับ อ่ะสไลด์ถัดไปนะครับ ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญของเรานะครับเช่นชื่อนามสกุลเพศวันเดือนปีเกิดที่อยู่ชื่อผู้ปกครองข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้ก็สามารถใช้อ้างอิงถือว่าถึงตัวตนของเราได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนใช่ไหมครับอ่าจากตัวอย่างของณัชชาเด็กหญิงณัชชาดีประกายอายุเจ็ดปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ก็บอกว่าเด็กหญิงคนนี้ชื่อณัชชานะอายุเจ็ดขวบเรียนอยู่ป หนึ่งนะครับก็เหมือนกับเด็กชายภูผาเลยนะครับอายุเจ็ดขวบอยู่ป หนึ่งนะครับบอกว่าตัวเองเป็นใครชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ นะครับบอกได้จากข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้นะครับอ่ะสไลด์ถัดไปครับ อ่าต่อมานะครับเจ้าหุ่นยนต์สีม่วงนะครับข้อมูลสำคัญเช่น ข้อมูลส่วนตัวของเราเราก็จะไม่บอกให้ผู้อื่น ยกเว้นผู้ปกครองและคุณครูครับมีอะไรบ้างเอ่ย เช่นที่อยู่ นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่เนี่ยถ้าเกิดคนที่ไม่หวังดีนะครับ เขาก็อาจจะมาก่อกวนทำให้เกิดความรำคาญได้นะครับ หรือข้อมูลส่วนตัวอีกสำคัญอีกประเภทหนึ่งก็คือ อย่างตอนนี้นักเรียนชั้นป หนึ่งเนี่ยอายุเจ็ดขวบแล้วนะครับก็จะต้องทำบัตรประชาชนใช่ไหมครับซึ่งในบัตรประชาชนเนี่ยก็จะมีข้อมูลสำคัญหลายอย่างเลย แต่จะมีตัวเลขอยู่กลุ่มหนึ่งที่ สำคัญมากเขาเรียกว่ารหัสบัตรประชาชนนะครับซึ่งรหัสบัตรประชาชนเนี่ย เราบอกคนอื่นทั่วไปไม่ได้นะครับ เพราะอะไรเพราะเขาจะนำรหัสบัตรของเราเนี่ย ไปทำ ธุรกรรมทางการเงินสมมุติว่านักเรียนเนี่ยวันดีคืนดีมีจดหมายมาถึงบ้าน ว่านักเรียนเนี่ยได้ไปกู้เงินมา สุดท้ายต้องใช้หนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรหัสพวกนี้สำคัญนะครับปกปิดไว้ ห้ามให้คนอื่นรู้นะครับเขาไปทำ ธุรกรรมแบบนี้ได้ ต่อมาหุ่นยนต์สีส้มนะครับเด็กๆรู้ไหมรหัสผ่านของโปรแกรมหรือหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์ผมพูดถึงไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะอย่างรหัสผ่านนะครับ ตอนนี้นักเรียน เริ่มโตขึ้นเริ่มเรียนออนไลน์นะครับอีกหน่อยเริ่มมีอีเมลหรือรหัสผ่านเป็นของตัวเองแล้ว นะครับซึ่งก็ต้องเก็บเป็นความลับ นะครับเพราะรหัสผ่านพวกนั้น สามารถนำพาไปสิ่งที่เราไม่อยากให้ใครรู้หรือบางคนเขาเอาข้อมูลของเราเนี่ย ไปใช้ในทางไม่ดีใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่บอกว่ายกเว้นผู้ปกครองและคุณครูเนี่ย เป็นหนึ่งเลยผู้ปกครองเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งทั้งสองท่านเนี้ยรักเราและหวังดีกับเราเสมอเลยนะครับ ข้อมูลบางอย่างต้องนำไปใช้เพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องรู้ทุกอย่างนะครับส่วนคุณครูนะครับคุณครูก็มาคอย สอนหนังสืออบรมให้ความรู้กับเราใช่ไหมครับข้อมูลส่วนตัวของเราบางอย่างเนี่ยคุณครูจำเป็นต้องรู้นะครับ เพราะช่วยในเรื่องของการเรียนนะครับการทำทะเบียน นะครับ อ่าสไลด์ถัดไปเลยครับ อ่าคุณครูมีการบ้านนะครับมีการบ้าน นักเรียนค่อยๆทำนะครับครูเข้าใจว่าในช่วงเนี้ยโควิดเนี่ย เรามีการบ้านที่เยอะแล้วก็ต้องเรียนอยู่ที่บ้านเป็นหลักใช่ไหมครับ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะครับการบ้านง่ายนิดเดียวเลยนะครับเรามาอ่านโจทย์พร้อมคุณครูนะครับ นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถามโดยเขียนคำตอบลงในช่องว่าง ใช่ไหมครับ เขาให้เราเนี่ยดูรูปภาพสังเกตในรูปภาพว่าในภาพนี้มีอะไรอยู่และกำลังทำอะไรอยู่บ้างใช่ไหมครับแล้วก็นำสิ่งที่เราได้สังเกตทั้งหมดเนี่ย นำมาเขียนในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ภาพที่นักเรียนเห็นมีอะไรบ้าง เราก็ไปดูเลยใช่ไหมครับ เช่นมีแก้วน้ำ ตัวอย่างเดียวนะครับที่เหลือนักเรียนต้องสังเกตเองแล้วนำมาเขียนตรงด้านล่างนะครับ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะครับจากภาพที่นักเรียนสังเกตเห็น นะครับรวมทั้งหมดเรียกว่าอะไร นะครับในภาพนี้ที่เราเห็นเนี่ย เรียกรวมว่าอะไร นะครับแล้วก็นำมาเขียน ด้านล่างให้สวยงามนะครับตัวบรรจงนะครับ อ่าต่อไปการบ้านอีกหน้าหนึ่งของนักเรียนก็อยู่ในหน้าที่ สามสิบ โอ้อันนี้ก็ไม่ยากนะครับค่อยๆทำนะครับ ในหัวข้อที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมคุณครูเลยนะครับ นักเรียนร่วมกันสำรวจตอนนี้อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ ก็สำรวจกับพี่สำรวจกับคุณพ่อคุณแม่นะครับนักเรียนร่วมกันสำรวจและวิเคราะห์ประเภทของข้อมูลที่กำหนดโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในตารางใช่ไหมครับ อ่ะข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ คะแนนสอบ คะแนนสอบเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ตัวเลขใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็มีข้อมูลตัวเลขมีข้อมูลที่เป็นตัวอักษรข้อมูลที่เป็นรูปภาพข้อมูลที่เป็นเสียงคะแนนสอบน่าจะตรงกับอะไรครับ ก็เขียนเครื่องหมายถูกช่องนั้นนะครับต่อไป ข้อ สองจุดสอง เสียงนกหวีดปีด เกี่ยวเป็นข้อมูลอะไรครับ นักเรียน น่าจะเดาได้ไม่ยากใช่ไหมครับต้องรู้ใช่ไหมครับ ต่อมา สองจุดสาม คือ ปฏิทินบอกวันเดือนปีบอกวันสำคัญ นะครับต่างๆนะครับ ต่อไปข้อ สองจุดสี่ ภาพสวนสนุก ใช่ไหมครับสวนสนุกมีเครื่องเล่น มีของกินเยอะแยะเลยเป็นภาพนะครับเป็นรูปภาพ น่าจะตรงกับข้อมูลไหนนะครับต่อไปข้อ สองจุดห้า โทรศัพท์คุยกับยาย นะครับ การโทรศัพท์ทำไมครับ เห็นเห็นหน้ากันไหมครับ หรือ ได้ยินเสียง นักเรียน ไม่น่าจะยากนะครับต่อไปข้อ สองจุดหก ป้ายราคาสินค้า เวลาที่นักเรียนไปซื้อของไปกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เราเวลาที่เราจะซื้อของเราต้องสังเกตที่ป้ายใช่ไหมครับว่าสิ่งของนี้ราคาเท่าไหร่ จำนวนกี่บาทอ่ะเป็นข้อมูลอะไร นะครับ สองจุดเจ็ด สัญลักษณ์จราจร เช่น ทางม้าลายนะครับเวลาที่นักเรียนจะข้ามถนนเนี่ยอย่าข้ามไปทั่วนะครับเราต้องสังเกตเห็น เส้นสีขาวดำนะครับบนท้องถนนนะครับพวกนี้เป็นสัญลักษณ์จราจรใช่ไหมครับ มันน่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะเช่นจากจากตัวอย่างที่ครูยกไปทางม้าลายใช่ไหมครับ ต่อไปข้อ สองจุดแปด โทรทัศน์ เอออันนี้เป็นข้อมูลได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับ ต่อไป ข้อ สองจุดเก้า เสียงคลื่นที่ทะเล ใช่ไหมครับซ่าซ่าเนี่ยเสียงคลื่นเสียงน้ำกระทบกับชายฝั่งเนี่ย น่าจะเป็นข้อมูลอะไรนะครับต่อไป ข้อ สองจุดสิบ หนังสือเรียนนะครับ หนังสือเรียน หนังสือเรียนก็จะประกอบด้วยตัวหนังสือ รูปภาพ นะครับ แต่ความสำคัญของหนังสือเรียน มันอยู่ตรงไหนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ คิดดูให้ดี คิดให้รอบคอบนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำ หากมีปัญหาสงสัยนะครับ ตรงไหน นะครับ ก็ บอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้ไป คอมเมนต์ ใต้ล่างคลิปของคุณครูเนี่ย คุณครูก็มักจะลงที่ YouTube นะครับ ลงเลย นักเรียนสงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ และครูจะเข้าไปตอบคำถามให้นักเรียนสิ่งที่นักเรียนสงสัยนะครับ อ่า สำหรับใครที่เวลาเรียนเปิดคลิปของคุณครูดู นะครับ หรือเวลาทำงานที่คุณครูสั่งนะครับ ขอให้คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปแล้วส่งครูประจำชั้นนะครับ ครูจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ย เรียนหรือเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ โดยสังเกตจากรูปภาพเนาะเราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปให้คุณครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ